สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะทุกคน วันนี้มาสำรวจป่าเรดเบอร์รี่กันค่ะ ตอนแรกนะมุนว่าเออเข้าผิดหรือเปล่าวะ เข้าผิดทางหรือเปล่า ป่าที่มุนมาเก็บทุกปีนะทุกคนปีที่แล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปมุนนะคือป่านี้ดกมาก ดกทุกปีค่ะ แต่ปีนี้มุนเดินมา เอ้าทำไมมันไม่มีวะเฮ้ย ตอนแรกคิดว่าเข้าผิดนะ ก็เดินมาก็สำรวจเดินรอบๆอ่ะ ก็เข้าถูกนะ ก็ตรงนี้แหละที่เราเก็บปีที่แล้วอ่ะเออ เก็บทุกปีก็เก็บตรงนี้แหละ ไม่มีเลยทุกคน ใจเหี่ยวมากเลยตอนนี้ ป่าอื่นเป็นยังไงเนาะ โอ้ทุกคนดูค่ะ เนี่ยมีอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย มาล้อมมาแล้มอย่างเงี้ย อ้ายตายแล้ว แต่มันใกล้จะสุกแล้วนะ ถ้าสุกก็อาทิตย์หน้าเก็บได้เนี่ย โอ้ยตายแล้ว อาทิตย์หน้าเก็บได้ค่ะทุกคน แต่มันไม่มีให้เก็บ <laughs> โอ้ยแล้วมันจะไปเก็บที่ไหน มุนว่าจะเก็บส่งโรงงานสักหน่อย โอ้ยดูสิ โอ้ยนี่ดูค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมุนจะค้นหาคลิปเก่าๆนะทุกคนที่มุนเคยถ่ายเอาไว้ปีที่แล้วนะ ตรงนี้แหละเอามาเทียบกันดูนะคะ ดูอันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวมุนจะเอาคลิปปีที่แล้วมาเทียบกันดูว่ามันดกขนาดไหน โอ้ยดูค่ะทุกคน ฮ่าย ป่าทั้งป่านี้ไม่น่าจะถึงสองถังนะละมุน โอ้ยเนาะ แต่ลูกดำอะดกมากเลยบลูเบอร์รี่อะบลูเบอร์รี่ป่านี้มุนไม่ได้มาเก็บเลยทุกคนปีนี้ มาไม่ถึง หมดออเดอร์ก่อนก็เลยไม่มา ดกนะเนี่ย ไม่มีใครมาเลย พอมุนไม่มาก็ไม่มีใครมาเลยทุกคนดูสิ <laughs> ป่าของเราจริงๆนะเนี่ย ป่าของละมุน พอละมุนไม่มาก็ไม่มีใครมาเลยด้วย เสียดายจัง โอ้ยเสียดายจังเลยค่ะทุกคนดู เหี่ยวแห้งคาป่าไปอย่างนั้นอะ ไม่มีใครมาเก็บ เราก็มาไม่ถึงป่านี้ นี่ยังดกอยู่เลยนะทุกคน ไม่มีร่องรอยของการเก็บเลยค่ะ เอ้ย ป่าละมุนบอกแล้วค่ะว่าป่าละมุน ดูนี่ต้นนี้ โอ้ยเสียดาย มุนก็ไม่ได้เอาที่ตักมาด้วย ป่านี้ไม่น่ากลัวทุกคน มุนชอบมากเลย บรรยากาศมันร่มรื่นดี ไม่มียุงด้วย นี่ให้ทุกคนดูตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะทุกคน ลงไปตรงนู้นน่ะ ก็เห็นหลังคาบ้านคนไหมคะ แต่ว่าถ้าใกล้บ้านคนขนาดนี้ไม่ควรมาเก็บนะ มุนก็จะไม่เข้าไปเก็บถึงถึงใกล้บ้านเขานะ มุนก็จะเก็บอยู่ฝั่งนี้ เก็บเงียบๆนะคะ <laughs> เราก็จะไม่ส่งเสียงดัง เออ ก็มาเก็บแบบเงียบๆ ไม่รบกวนเขา ไม่น่ากลัวแต่ว่าข้อเสียก็คือมันเดินไกลทุกคนมันรถมันเข้าไม่ถึง เนี่ยก็หิ้วหิ้วถังค่ะเดินไป กว่าจะไปถึงรถก็ก็เหนื่อยอยู่นะเออเหนื่อยอยู่ไกลเหมือนกันค่ะ ไม่มีให้เก็บเลยค่ะลูกแดงปีนี้ไม่มี เดี๋ยวไปดูอีกป่าหนึ่งนะทุกคน ป่านี้คือเป็นป่าที่ดกที่สุดยังไม่มีนะแต่ป่าที่ไม่ค่อยดกอ่ะมันจะมีหรือเปล่าปีนี้ เดี๋ยวคุณจะ ไปดูอีกเดี๋ยวอีกวันหนึ่งค่อยไปดูนะวันนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวมนกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยทุกคน เจอกันนะคะคลิปหน้า <laughs> สวัสดีค่ะ